สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะเป็นพัสดุสกุชชี่ที่เราเทรดมานะคะ แล้วก็เทรดไปเป็นมาการอง The Best Cool สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสกุชชี่ที่ไม่แท้ก็เอาไปให้เขาเยอะเลยนะคะ ก็พัสดุก็มาส่งแล้วเป็นพัสดุสกุชชี่ที่เทรดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเทรดข้างในนี้เราเทรดอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย อันนี้นะคะฝากไปกด subscribe channel นี้ด้วยนะคะเฟิร์นเฟิร์น channel นะคะนะก็ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สี่สิบสอง บาทค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะโอ้ยค่ะ ว้าวก็ดูกันนะคะ อันนี้แถมมาให้นะคะ เขาแถมให้ ขอบคุณมากเลยค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ อย่าลืมไปเทรดกับเขานะคะ แล้วก็ไปกด subscribe channel เขาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาจัดกิจกรรมนะคะ นี่นะคะเป็นของแถมนะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็จะเป็น เป็น เอ่อ เป็นแยมโลของ ลูซิโอนั่นเองนะคะ นิ่มๆนะคะ ตอนนี้อาจจะเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะเยอะหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท็กค่ะ ลูซิโอนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาก็แถมมาเป็นกระดาษโน้ตให้ค่ะ นี่เลยนะคะ สองแผ่น สองแผ่นนะ นะ นี่ก็เป็นแผ่นที่สามค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังนะคะ ก็เขาบอกว่าขอบคุณนะที่มาเทรดกัน ไว้มาเทรดกันอีกนะคะ ของแถมและของเทรดตำหนิอาจจะเยอะนะ ฝากช่องหน่อยนะ เฟิร์นเฟิร์น Channel นี่เลยค่ะ ไปกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายท่าดาโอ้โอ นี่ไงหมดแล้วค่ะ โดนัทคิตตี้ค่ะ โอ้ย โดนัทคิตตี้ค่ะ อุ้ยมีพร้อมหมดเลยค่ะ เป็นแท็กนะคะ คิตตี้ แล้วก็มีเป็นปักกี้ค่ะ ปักกี้นะคะ ก็อาจจะมีตำหนิเยอะหน่อยนะ นี่ตำหนิก็ลอก แล้วก็เป็นตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นลายเส้นค่ะ อันนี้ของปี ไม่บอกปีนะคะ แต่เป็นของสัตว์แล้วก็ขาดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราเทมไปสองชิ้นนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็เราก็จะไปเทรดกับเขาใหม่นะคะ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ ก็คลิปอาจจะลงกว่าจะลงก็ขอนานหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาลงเลยนะ แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตสามแผ่น และปูม้าสามแผ่นเลย แล้วก็อันนี้นะคะ อย่าลืมไปช่วยช่วยฝากกด subscribe เขาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ไปละ บ๊ายบาย